เราค่อนข้างที่จะมีความพร้อมประมาณ
ถ้าเป็นไปได้กรุณามีคนเฝ้าในห้องน้ำนะฮะไม่ต้อง
110%
110% เลย
ห่วงครับพี่ป๊อป
พร้อมกัน
ในห้อง 57ครับโอ้โห 78เลยฮะ
เขียวหี ของสจรถคู่ใจรถสร้างชื่อ
โอ้โหแรงครับนี่นะฮะตีนาโกครับ
66 ชัก 7 ความเร็วอยู่ที่ 200 กว่า GPS
ขับขี่โดยน็อตสระบุรีครับ แบบนี้ครับ1 ต่อ 6ชิบหายฉายที่อุดรธานีด้วยสจนัมเบอร์วันสจ6
เดินทางมาถึงจังหวัดอุดรธานีนะครับในรายการแข่งขัน NGO
โอ้ไปแล้วครับคุณที่
สัญจร และตอนนี้เราอยู่กับ
จะบอกไปแบบนี้สูสีดูดีนะครับมองหน้ามองตาซ้ายขวาให้ลพบุรีดีกว่าให้ออยดีกว่าใครวะซ้ายหรือขวาแล้วก็
บูธของทีมงานสจนัมเบอร์วัน S ตูโต วงล้อ S ตองท่อสูตรแดงสายสิก็
เรียบร้อยเอสเคเส้นแดงผ่าแตกโอ้โห 8.124 กับ 8.129
ตอนนี้นะ ทีมงานสจนัมเบอร์วันก็ส่งรถแข่งนะ 3 คันด้วยกันนะเป็น ตลอ66ชัก5 4 วาล์วทั้ง 3 คันเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็น
โอ้โหยินดีด้วยครับรถทั้ง4 คันเข้าเต็นท์ตรวจสภาพด้วยฮะ
ชื่อ ทางการขับขี่ก็จะเป็น
รถทั้ง4คันเข้าเต็นท์ตรวจสภาพด้วยครับ
อันนี้เป็น บักหัวกล้วย
รุ่นต่อไปรหัสที่ 2
คือมันเหมือนกันเว้ย ลืมอันนี้บักหัวกล้วยนะครับ
พ่อผา
คันนี้เป็น
53
น้องฟ้าผ่าเปลี่ยนชื่อใหม่ล่าสุดเป็นฟ้าผ่าจากเขียวจี๊ดแล้วก็เป็นบักเถือกนะฮะ
เราเดิม ข้างเปิดพี่จ้าใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าพร้อมจัด
อันนี้เขาเรียกว่า
กล่องเปิดนะรถ
อันนี้แหละฮะ
จาก 57 รถทิพย์สู่66จาก5รถสนาม
เข้าสตาร์ทเฟิร์มนะ
ภายในกี่วัน
2 วัน
2 วัน
ใช่ห้องอยู่นู่น
ความพร้อมของทีมงานเราเป็นยังไงบ้างครับสจวันนี้
แถมแบบเข้าแบบวิวังเวงด้วย
เราค่อนข้างที่จะมีความพร้อมประมาณ
ถ้าเป็นไปได้กรุณามีคนเฝ้าในห้องน้ำนะฮะไม่ต้อง
110%
110% เลย
ห่วงครับพี่ป๊อป
พร้อมกัน
ในห้องน้ำเรามีกล้องวงจรปิดทุกห้องครับ
เดี๋ยวเรารอติดตามชมครับ
สามคันของทีมงานสจนัมเบอร์วันเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2
เรา เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย
class
ใช่
class C เราใครขับขี่บ้างครับ
ยินดี
น็อตนอนน้อย
น้อยโคราช
2 คัน
ตัวทีครับไอ้
2 คัน
แล้วก็
น้อยแปลรถช่างปุ๊ช่างกิโลหน่อยเว้ย
คันที่ 3
ฮาร์ดบิท
น้ำชัยบอกมา
เป็นมือใหม่โน่น
มือใหม่หัดขับบอกอาการยังไม่ได้
น้อยโคราชแปลรถช่างปุ๊มาช่างหนักด่วนเลย
ใส่เกียร์ยกล้อหน้าอย่างเดียว ต้องให้หาประสบการณ์
ใช่ก็คือเราอยากจะปลุกปั้นนักแข่ง
น้ำส้มอร่อย
ได้
ประจำทีมไว้ด้วย
จริง
ได้ครับ
แล้วก็
อร่อยจริงถ้ากินคู่กับลูกชิ้นทอดปูนะโอ้โหยิ่งอร่อยเลย
ส่ง รถเพื่อที่จะชิงแชมป์ด้วยนะ
ถูกต้อง
ไม่เชื่อหรอกจริงไม่จริงนะมึงไม่ต้องลองอ่ะกูพูดกูการันตีเลย
ก็ผิดพลาดประการใด ขับขี่ หรือ
เป็นกูสั่งไปแต่เขารู้
อาจจะยังไม่ smooth ก็ต้อง
เดี๋ยวจะบอกว่า
คือประสบการณ์ของน้องมัน
ต้องลองดู
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าคันบักเถิกเนี่ย
ไอ้นี่ต้องอย่างนี้ตัวอย่าง
เราถามว่าเราหวังไหมเราหวังแต่หวังน้อย
ยกกันศาสตร์
เพราะว่าน้องมันยังใหม่ก็ให้มันขี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งคนเรามันไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด
เอาไอ้สัตว์เขา
ครับ
เพราะฉะนั้น
เอามาให้
มีโอกาสหยิบยื่นให้แล้วก็อยู่ที่ว่าน้องจะรับไหม คนอยากขับมีเยอะ
ไอ้น้อยไอ้ตั้มรอดูไว้แล้ว
แต่เราเลือกใครอ่ะนั่นมันก็
ไปช่างหนัก
มันเป็นส่วนน้อยที่เราจะเลือกมาขี่
ใช่
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่น้องว่าน้องมันจะทำได้ไหมแต่สองคันนี้ก็ให้เจ้าน็อตขี่
เมื่อวานก็ซ้อมมีเวลาไปแล้วสำหรับเจ้าคัน ฟ้าผ่า
ใช่
ก็180 เมตรอยู่ที่เวลา
แก้วที่สองแล้วนะ
6.855
เราอะแก้วเดียว
ก็
อันนี้คือคันนี้นะ
คันนี้
ใช่ครับแต่คันนู้นนี่ยังไม่มีเวลา
แจกน้ำท่อมเหรอ ให้ใคร
ไอ้น็อตปล่อยคัดออกตัวไป2เกียร์บอกพี่เก็บรถเลย
ใครเอามาให้
ทำไมฮะ
คุณแม่เหรอ
ไม่รู้มันบอกแค่นี้
ต้องถามพี่มอสนะเพราะว่าพี่มอสเป็นคนดูแล
บ้านท่อมอุดร
นี่
นี่คุณแม่
ไปเปลี่ยนสปริงคลัตช์มา
โอ้โห เพื่อนนะเนี่ย
แข็งจัด
กูนึกว่ารถแรงเลยเก็บรถ
กำทีรถเบี้ยวเลย
วันนี้เราจะไม่กวนสจเพราะว่าตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็เลี้ยง
ช่างตู่โอเคครับเชิญช่างตู่ น้องๆเอสตองครับตาม
หลายๆคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่มีถ่ายคอนเทนต์นู่นนี่นั่นเลยหรือเกี่ยวกับรถแข่งเพราะว่า
เพื่อความจรรโลงใจ อร่อยแน่นอนครับ
ทำรถแข่งกันไม่ได้นอน
ใช่
ไม่ได้จับโทรศัพท์ไม่ได้จับกล้อง
รวม
ครับ
งอมไก่มอสเดี๋ยวก็ทะเลาะกับเครื่องกลึงทะเลาะเครื่องจักร
number one อุดรธานีเดี๋ยวหยิบเลยน้องๆรอ
ทะเลาะกับไดโน่อยู่นั่นน่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นี่ตัวขี่มือใหม่แต่ไม่ซิง
เอาให้ บ้านตูน เดี๋ยวบ้านตูนเก็บไว้กินคนเดียว
ไม่ซิง ยังมาบอกซิงได้ไง เป็นยังไงบ้างบอกน้องๆหน่อยความแรงของรถแล้วก็ความพร้อมของตัวเอง
ความแรงของรถตอนนี้นะลุงผมว่ารถไม่ต้องปรับอะไรแล้ว
ครับปรับอะไรอ่ะครับ
ปรับคน
ปรับคนอย่างเดียว
อย่างเดียว
ก็แสดงว่าทั้งสจทั้งพี่มอสเนี่ยคือดูแลรถเรื่องกำลังเรื่องช่วงล่างดีแล้ว
รถ ดูแลรถ ใช่ ดีแล้วรถที่ว่าพร้อม 100% แล้ว
เอาฝากให้ FC
ฝากติดตามด้วยนะครับ FC สำหรับทีมสจนัมเบอร์วัน ฮาร์ทบีทลุงเอ็กซ์ X จุดโปครับ
และก็อย่าลืมมอสจูนนิ่งด้วย
มอส ช่างมอส
นะ
ไปไกลเปล่า
ช่างมอสนอนน้อย
เดี๋ยวผมจะไม่รบกวนเพราะว่าเขาต้องทำสมาธิทำอะไรกันนะเดี๋ยวผมจะพาชมดูรถตั้งแต่คันแรกเลย
อร่อย เป็นช่างตู่
สำหรับคันแรกนะ
อุดรธานีบาทเท่าบาทเท่า
ก็คือ เจ้าบักหัวกลวย
มารุ่นสอง
นะครับใช้วงล้อเอสตองขนาด 1.2 นะฮะ
มาแล้วนาพ่อ
1.2 MT สีดำหน้าหลังเลยนะยางรัดเป็น 50/100 หมดเลยนะ
มาแล้วครับรอบนี้ไม่ผ่านอันแรงด้วย
เครื่องยนต์นี้ก็ modify โดยบ้านสจน้ำมันอยู่แล้ว
รถ
ทำทั้งในโรงกลึงด้วยแล้วก็มี
ลาสองครับ
สั่งจากเพื่อนๆในวงการอย่างเช่นช่างเซมองเทพนะฮะ
เชิญเลยฮะ
ใน L Engine นะฮะก็
รหัสสองรหัสสองอยู่ไหนรถครับรถอยู่ไหนครับ
รวมๆกันมานะครับ ท่อสูตรคันนี้ใส่เป็นท่อสูตร SMK Racing โช้คหลังเป็น
รุ่นนี้ครับรุ่นหก
OKD ขนาด 320 บาท
โชคเป็นโชคเอสตองล้อโอเคดี
300
นะครับรถครับถ้าไม่มีก็
ไม่ใช่ปั๊มติ๊กเป็นปั๊มอะไร
ขออนุญาตรุ่น
ปั๊มติ๊ก NK Racing
นี่ ทั้ง 3 คันนี้คือโอ้ยไม่ใช่ 3 นะ 5 คันเลย
เนี่ยในจูเนียร์เลยครับรุ่น 3 นี่ขี่รถคันเดียวมาเงินเครื่องหมากคูณด้วยนะครับยกเลิกเลยครับ
ก็ใช้ปั๊มติ๊ก NK Racing flow rate 110 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ให้ดู สำหรับคันนี้
ขออนุญาตยกเลิกเลยนะครับจูเนียร์นะครับก็ผ่าน
เจ้าฟ้าผ่า เช่นเดียวกันวงล้อเอสตอง
รหัสรุ่นครับเอารถคืนหนึ่งครับ
MT สีดำ
รหัสรุ่นสี่ครับเรียนเชิญเลยครับ
นะครับ หน้าหลังเลยยางขนาดเดียวกัน
ลองแข่งไล่ที่รุ่นเลยครับถ้าแข่งเตรียมรถไว้ด้วยนะครับ
50/100 ปั๊มติ๊กก็เป็นของ NK Racing เหมือนกัน
ผมไม่ ลองรถนะครับผมไม่ลอง
ส่วนคันที่3นะ เป็นบักเถิก
นี่นะครับยอดทีมจากจังหวัดเลยครับ
วงล้อเอสตองเหมือนกัน
ช่างตีนาเพาะตีเมืองเลย
ขนาด 12 12 หน้าหลัง
สอง
คันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งเซ็ตใหม่ล่าสุดนะทำรถ
นี่ครับพ่อสู่รถลำลูกกา จบหนึ่งด่านครับ
2-3 วันนะ
เอาละฮะตัวขี่มือทองของคน
แล้วก็มาร่วมการแข่งขันนะฮะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจ
ส่วนนี้มาดูรถทิปกันดีกว่า
ไม่ทำ
คันนี้ก็จะเป็นเขียวเสวยนะรถทิปที่สจใช้ขี่ ก็ เป็นวงล้อ 1.2 Limited Carbon จากเอสตอง คันนี้เอาไปขี่ทริปที่น่าน
ออกมาเลยนะครับตีนาพอตีเมืองเลย
สุดจี๊ดสำหรับรถ เขียวหยี
7.857ครับโอ้โห 78เลยฮะ
ของสจรถคู่ใจรถสร้างชื่อ
โอ้โหแรงครับนี่นะฮะตีนาพอครับ
66 ชัก 7 ความเร็วอยู่ที่ 200 กว่า GPS คันนี้
7.8 ครับ
ก็เดี๋ยวไปติดตามชมแล้วกันว่าใน EP ต่อไปเราจะพาไปชม
7.857 ครับ
การแข่งจะเป็นยังไงไป let's go
มาแล้วลำต่อไปครับน็อต นอนน้อยของดีสระบุรี ระหว่างที่รถมีปัญหามาแล้วฮะแม่ไม่งั้นจะขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยรถก็สตาร์ทติดมา
โอ้ เดชะบุญ
เอกกี้ เอกกี้มองกรุงเทพ เสียกี้ เฮ้ยพี่เอ็กไม่ต้องเก๊กพี่เอ็ก เอ็กซ์โปร
แม่
ลื่นนะหิวน้ำ
ดาต้าเทคไทยแลนด์ BRD บางมดเลสซิ่ง เอกเอกสาทรครับ ต้า โปรดัก น็อตเท็กซ์ GT Speed ครับ OKD พอฟอคอน DPD ครับสินค้าคุณภาพมาตรฐาน OEM ครับอภิชาติฟาร์มนึกถึงไข่ให้นึกถึงอภิชาติฟาร์มครับตอน8 ริ้ว iMap Power 2 ครับ ไฟสาร รวมถึงเต้บ้านสวนฮะ อยากเป็นที่สุดอย่าหยุดพัฒนาครับ
แล้วก็มาแล้วสจนัมเบอร์วันครับ ก็เดินไปที่บูธสปอนเซอร์ของเราได้เลยนะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่บูธของเรานะครับ
ใช่
แหมวันนี้อยากได้ล้อก็ไปที่ S Storm อยากไป อยากได้อะไรก็แล้วแต่นะโปรโมชั่นมากมายภายใน นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับไม่มาผิดหวัง สจนัมเบอร์ 60 หมุนแรก 1.714 ครับในระยะทาง 180 เมตรเวลาจะหยุดอยู่ที่มับ 7.054
สจแบงค์อินฟินิตี้ครับ66ชัก5เกินน็อตนอนน้อย มาดูว่าจะตามมังกรทันหรือไม่ เอาละฮะสจนัมเบอร์วันครับสจอินฟินิตี้สจ ขับขี่โดยน็อตสระบุรีครับ เอ็กซ์จุนโปรวงล้อเอสลองข้อสูตรเอส very good very good ไม่รอดแล้วแบบนี้ครับ1-6ชิบหายฉายที่อุดรธานีด้วยสจนัมเบอร์วันสจ 6.820 ครับ ยังไม่ทันครับอินฟินิตี้ขอนแก่น ขับขี่โดยน็อตดอนน้อยสระบุรี นี่นะฮะสจนัมเบอร์วัน X Junior X Junior บาแววบาแววบาแวว เอาแล้วครับ นี่คือรถของท่านผู้นำยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลชื่อดังครับสจอินฟินิตี้สจนัมเบอร์วัน อินฟลูเอนเซอร์ ขับขี่โดยน็อตสระบุรีครับ6 6 5ไปแล้วอันนั้นจวดอันนั้นจวด เปิด6สวยครับ 1.650 6.956 ครับสจแบงค์ ดูกันให้ดีครับดูกันให้ดีสจนัมเบอร์วันใน track A ครับ เจอกับพัฒนครสวรรค์ส้มสมหวังใน track B เอาละครับพร้อมครับ ขอตัวนี้ทั้งคู่ครับ แม้ว่าจะมีอาการลื่นเล็กน้อยไม่ได้เฮีย แต่ถ้ายังอยู่ให้มาหาเพื่อนด้วย
หาตรงไหน
ชุดติดมาอยู่ไหน เพื่อนมึงอะตรงไหน ตรงไหนให้ไปหาที่ไหน ให้ไปหาที่รถแล้วรถมึงอยู่ไหนอะ
มันยังไม่รู้เลย
ข้างสนามบอลโอเค
โอเค แล้วชุติมาจะเดินไปสนามบอลมืดๆ
มา สจไปแล้วสจ ซอยคอยแน่สจไปไม่ลาแล้วเว้ยแรงแล้วเว้ย 6.8 ครับไม่ทันครับโอ้โห แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยโอกาสลื่นมากกว่า แล้วต่อไปครับยังไงผมก็เลือกท่าน เพราะท่านคือท่านผู้นำของผมฮะ Infinity X จุนโปรสจ เอาแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากน้องๆใครอยากจะแรงครับใครอยากจะแรงเฉยๆฮะ กลัวอะไรฮะน้องๆ ขับขี่โดยน็อตนอนน้อยสระบุรี Infinity Bank เบอร์ 1ขอนแก่นครับ ไปแล้วไปลงสามบอกว่าไอ้สัตว์ไอ้ยัดเปลี่ยนเรียบร้อย มังสีโซ